สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มากินตำมาม่าใส่หมูยอค่ะ พี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อ แซ่บๆนำกันจ้าแซ่บๆนำยายต่อมเด้อค่ะ พี่น้อง อืม แซ่บ ผัดหมี่น้ำจ้าผัดหมี่ มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนทั้งไก่ทั้งไก่จ้า ทั้งต่างประเทศจ้า อันสปปลาวเฮา เมืองไทยเฮาทั้งไก่ทั้งไก่จ้ามามามาสุผู้สุคนค่ะ กินนำยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านๆเด้อค่ะ ผักบุ้งงามงาม ผักผักกระแพงแพง ใครเนี่ยผักบุ้งบ่แพงน้ำเนาะ ผักบุ้งราคาปกติเนาะเอา มาว่ะ มาเปลี่ยนก่อน
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
ขาดหยัง
ขาดหยังวะติ ขาดเปรี้ยว ฟองก็แซ่บ สำหรับผู้บ่กินเปรี้ยว กับขาดเผ็ด ประมาณนี้ล่ะ มันบ่กินเผ็ดเนาะ เส้นก็เส้นเท่ากัน เส้นมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก ผักบุ้งแซ่บๆ บ่หึน ผู้ใดโทรมาเนาะบัด คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านๆนะคะกดกระดิ่งติดตามยายเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ เนี่ยเด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ